ค่ะคุณลูกค้าเสื้อคอกลมปิดแบบนี้นะคะคอจีนแบบนี้ค่ะคุณลูกค้านะกระดุมหน้าแบบนี้ค่ะอันนี้คือไซส์ห้าสิบนะคะคุณลูกค้าไซส์สี่แปดห้าสิบนะคะแบบนี้เลยแล้วเนื้อลีนินเป็นแบบนี้คุณลูกค้าเป็นสีเชคโกค่ะแล้วก็เป็นลายจุดเนี่ยค่ะเป็นสีขาวลายจุดนี้ไม่ใช่งานสกรีนนะคะเป็นงานปักคุณลูกค้านี่นะคะเป็นงานปักแบบนี้ค่ะเป็นกระดุมหน้าคอจีนแบบนี้จ้ะนะคะลูกค้าท่านใดที่อยากได้ไซส์ห้าสิบนะคะบริการไปก่อนนะคะตอนนี้คือเป็นกระดุมหน้ากระดุมหน้าแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าสีเชคโกค่ะเป็นกระดุมกระดุมก็สวยด้วยนะ เสื้อคอเสื้อคอเชิ้ตเสื้อคอจีนเนี่ยบอกเลยว่าเน้นเรื่องกระดุมนะกระดุมไม่สวยคือแบบขายไม่ได้เลยบอกเลยนะคะกระดุมของเราสวยมากแล้วงานเนี้ยบ ลูกค้านี่นะคะไซส์ห้าสิบ แล้วชายยาวนะคะคุณลูกค้าแต่ว่าถ้าลูกค้าอยากได้ยาวกว่านี้ปล่อยชายลงจ้ะเพราะว่าตัวนี้เขาพับชายไว้เยอะสองนิ้วตัวนี้สองนิ้วครึ่งเลยนะคะความยาวชายค่ะถ้าเราอยากได้ยาวกว่านี้ปล่อยชายลงจ้ะอันนี้คือทำเผื่อไว้ให้แล้วนะคะลูกค้าท่านใดที่อยากได้ยาวๆนะคะเชิญได้เลยตัวนี้ก็คือไซส์ห้าสิบของเราก็ยาวนะคะคุณลูกค้ายาวตัวนี้ยาวเกือบ ยาวเกือบสามสิบนิ้วเลยนะคะยาวยี่สิบเจ็ดนิ้วเลยค่ะแล้วก็เผื่อตรงนี้ไว้ให้อีกสองนิ้วครึ่งถ้าตัวเองอยากได้ยาวตัวเองก็ไปปล่อยชายได้นะคะเนี่ยเนื้อแน่นๆแบบนี้สีเช็คโกลายจุดขาวเวลาสั่งสินค้าก็บอกว่าเสื้อคอจีนกระดุมหน้านะคะสีเช็คโกลายจุดขาวตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะและเดี๋ยวสีขาวไหมคะใส่สีขาวให้ดูคุณลูกค้าแล้วก็สีขาวจ้ะเนี่ยค่ะสีขาวแบบนี้นะคะแล้วก็ปัก เนี่ยค่ะคุณลูกค้าปักในตัวนะคะเวลาเรามองไกลๆอะค่ะก็จะเห็นลายปักชัดแต่เรามองใกล้ๆคือมันเป็นสามมิตินะคะเป็นปักแบบนี้ขาวล้วนนะลูกค้าท่านใดที่สาวกผ้าลีนินเชิญได้เลยลีนินแท้คุณลูกค้านี่นะคะราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทอันนี้คือลีนินแท้นะคะเนื้อละเอียดแบบนี้เลยสวยแบบนี้เลยไซส์ห้าสิบค่ะตัวนี้ นะคะลูกค้าสี่แปดห้าสิบคือใส่ได้เลยตัวนี้นะคะคือเขาตรงปล่อยๆไม่ได้เข้ารูปไม่ได้เข้าทรงอะไรละค่ะใส่สบายๆแบบนี้เลยนะคะเวลาสั่งสินค้าก็บอกว่าผ้าลีนินคอกระดุมจีนนะคะคอกระดุมจีนหน้าผ่าหน้ากระดุมจีนไซส์ห้าสิบสีขาวนะคะสีเชคโคสีเชคโกก็อย่างนี้นะลายจุดขาวแบบนี้คุณลูกค้าสวยแบบนี้เลยจ้ะส่วนท่านใดอยากได้อะไรแจ้งได้เลยนะคะถ้าไซส์อ่าไซส์สามแปด สี่สิบ สี่สอง สี่สี่ สี่หกนะคะราคาตัวละเก้าร้อยเก้าสิบบาทฟรีค่าส่งเก็บเงินปลายทางก็ฟรีแต่ว่าถ้าไซส์อ่าสี่แปดกับห้าสิบอะค่ะราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทฟรีค่าส่งเก็บเงินปลายทางได้หรือว่าแจ้งโอนเลยก็ได้แล้วแต่สะดวกนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดี